ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Dueanphen Sripamai อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเพนจะมีแบบฝึกหัดสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันที่บ้านนะคะ เปิดหน้าที่ 19 เลยค่ะ หลังจากที่เราดูคลิปการออกกำลังกายไปแล้วนะคะ ฟังเพลงแล้วและโทษและประโยชน์ของการออกกำลังกายไปแล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เปิดหน้าที่ 19 เลยนะคะ เด็กๆ อ่ะ เป็นการลากเส้นนะคะ เด็กๆคะ เอาสีก็ได้หรือว่าเอาดินสอก็ได้นะคะ เด็กๆคะ ลากเส้นตามนี้เลยนะคะ มองไม่เห็นเนาะ ลากตรงไหน เริ่มตรงไหนก็ได้เลยนะคะ ลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ เด็กๆคะ ลากเลยนะคะ เอาสีที่มันสวยๆกว่านี้ก็ได้ ลากเลยนะคะ นี่ ลากเส้นตามรอยแล้วก็ระบายสีนะคะ เด็กๆค่ะ ระบายสีให้สวยๆเลย เอาสีอะไรก็ได้ เสื้อสีม่วงก็ได้อ่ะ เอาให้ทั่วเลย ไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ เบานะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่เหมือน เอาให้ทั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลากเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูเพนรออยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับวันนี้ ลาค่ะ บ๊ายบายค่ะ